ไปดูส่วนประกอบของ JD ในมุมมองผมนะครับ เอาอย่างง่ายเลยนะ ที่แนะนำนะครับ เอาอย่างง่ายเลยนะครับ ที่แนะนำเลยนะครับ JD ควรมีส่วนประกอบต่างๆดังต่อไปนี้แหละ ข้อมูลที่แสดงจำนวนครั้ง อาจจะแสดงครั้งที่ทำการปรับปรุง วันที่ทำการปรับปรุงเผื่อมี ข้อมูลส่วนบุคคลของตำแหน่งงาน อย่าเรียกข้อมูลส่วนบุคคลเลยเนาะเรียกข้อมูลพื้นฐานของตำแหน่งงานดีกว่า เช่น ชื่อตำแหน่ง job code ถ้ามี job grade position level ถ้ามีหน่วยงานสังกัดนะครับ อันนี้พึงมีอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเราค่อยดูในรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าให้ดี เขียนความรับผิดชอบโดยย่อไว้ก็ดี โดยสรุปไว้ก็ดีนะครับ ใน JD เขาเนี่ยเขาจะเขียนหน้าที่ความรับผิดชอบโดยย่อไว้เลย เพราะผู้บริหารถามตำแหน่งนี้ทำอะไรก็ตอบอันเนี้ย แต่บางองค์กรเขาไม่เขียนหน้าที่ความรับผิดชอบโดยย่อเขาเขียน job purpose เขาเขียนวัตถุประสงค์ของตำแหน่งงาน วัตถุประสงค์ของตำแหน่งงานเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าตำแหน่งนี้มีบทบาท หน้าที่ความรับผิดชอบโดยย่ออย่างไรบ้างนะครับ อันนี้แล้วแต่จะเขียนเลยนะครับ ถามว่าเขียนความรับผิดชอบโดยย่อเนี่ย เอาไว้เพื่ออะไร เอาไว้เพื่อตอบผู้บริหารแบบเร็วๆ เพื่อถูกถามนะครับ ว่าเนี่ยตำแหน่งเนี้ยทำอะไรมั่ง จะได้เอาหน้าที่ความรับผิดชอบโดยย่อมาระบุเลยนะครับ ต่อไปคือมีส่วนที่เขียนว่า job responsibility นะครับ ซึ่งจะให้ระบุหน้าที่งาน กิจกรรมงาน ผลลัพธ์ที่คาดหวังนะครับบางองค์กรเขาก็เอาวัตถุประสงค์ของงานน่ะมาเขียนไว้ในแต่ละกิจกรรมงานด้วยแปลว่าในแต่ละกิจกรรมเขาเขียนวัตถุประสงค์กำหนดไว้เลย ซึ่งผมว่าเว่นเวอร์มากเลยนะครับดังนั้นถ้าท่านจะเขียนไว้ด้วย มันก็ดีนะ มันก็เขียนไว้ด้วยนะ เขียนไว้ก็ดีนะ แต่ขอให้เข้าใจว่า วัตถุประสงค์ของงานที่เรียกว่า objective เนี่ย มองให้มันเป็นเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่คาดหวังก็แล้วกัน คุ้นๆอันนี้ไหมครับ Objective and Key Result ไหมนะครับคำว่า objective ของเขานี่คือเป้าหมายนะ คำว่า objective อะ ส่วน key result คือผลลัพธ์ที่คาดหวังที่จะให้ได้จากตัว objective นั้นๆ นะครับ เขียนตัวชี้วัดผลงาน ระบุความยากของงาน ระบุความเสี่ยงของงานถ้ามี นะครับ ระบุข้อควรระวังถ้ามี แต่ข้อควรระวังก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร หากมี WI ไประบุข้อควรระวังไว้ใน WI ก็ได้ นะครับ ระบุขอบเขต ของงาน นะครับ ระบุผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยก็ดี ระบุการทำงานร่วมกับคนอื่นก็ดี แล้วก็ระบุส่วนของ job specification แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือการลงนาม นะครับ โดยพื้นฐานก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าอันนี้คือคำแนะนำเท่านั้นนะ ท่านจะเขียนอะไรมาบ้างเนี่ย โครงสร้างจะเป็นแบบไหนแล้วแต่เลยนะ แต่ลองดูตรงนี้นะครับ ข้อมูลส่วนนี้ เป็นข้อมูลที่เราเอาไว้ดูค่างานนะ เนี่ย ข้อมูลส่วนนี้จะเอาไว้ดูค่างานนะ คราวนี้ ไอ้แบบประเมินค่างานของท่านน่ะ มีมากน้อยแค่ไหน มีกี่เรื่อง มีกี่ปัจจัยอ่ะ ท่านต้องไปตัดสินใจนะว่าจะเอารายการใดบ้างที่เป็นปัจจัยในการประเมินค่างานมาระบุใน JD นะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที แต่ผมมีตัวอย่างให้ดูด้วย ว่าถ้าท่านตัดสินใจว่าท่านจะเอาปัจจัยในการประเมินค่างานเนี่ยมาระบุไว้ใน JD นะครับ ดังนั้นสไตล์การเขียน JD ของท่านอาจจะเป็นอีกแบบนึง